หนึ่งในร้อยของดอกไม้สดให้เสียงอ่านโดยศราวุธชัยดี ตอนที่ 5 เวลา 16 นาฬิกาเศษวันเดียวกับที่ได้กล่าวมาแล้วในบทก่อน หลวงอรรถคดีวิชัยนอนหลับอยู่บนเก้าอี้หวายยาวที่เฉลียงระหว่างหน้าห้องกินข้าวกับห้องรับแขก คุณนายซึ่งเพิ่งตื่นจากเอนหลังอยู่ข้างงานเราะที่นอนซึ่งได้ทำเสร็จไปเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนมองดูแสงแดดเห็นลับหายไปจากหน้าเรือนแล้วแสดงว่าบ่ายจัด ถึงเวลาจะต้องไปดูการครัวคุณนายรีบเช็ดปากสีขี้ผึ้ง หยิบหมากพลูกำไว้ผ่านเก้าอี้ลูกชายคุณนายมองดูอย่างไม่ตั้งใจก่อนแล้วก็ต้องหยุดยืนมองซ้ำ พร้อมกับยิ้มด้วยความเอ็นดูพ่อใหญ่ทำไมเป็นคนแปลกอย่างนี้นอนหลับก็ดูเหมือนนอนเล่นตั้งแต่เด็กจนเกือบจะแก่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ศีรษะเอียงซ้ายเล็กน้อยมือกอดอกพอหลวมๆริมฝีปากหุบสนิทยิ้มละไม ถ้าแม้ใช้วัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดบังตาก็กำลังหลับสนิทเสียแล้ว ใครที่เห็นไม่นึกสงสัยเลยว่าเขากำลังนอนหลับอยู่ นิ่งจ้องดูลูกอยู่สักครู่แล้วคุณนายก็ลงจากเรือนไป ประมาณ10 นาทีต่อมา มีเสียงฝีเท้าคนขึ้นบันไดโดยแรงทำให้วิชัยตื่นขึ้นลืมตาเห็นหนุ่มน้อยนายหนึ่งอยู่ในเครื่องแบบทหาร วิชัยก็ผงกตัวขึ้นนั่งยิ้มแล้วว่าเป็นแตรปลุกทั้งเช้าเย็นเทียวนะ นายร้อยตรีชัดหัวเราะพลางเดินเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าพี่ชาย กำลังหลับสบายดีผมไม่เห็นว่าพี่ใหญ่นอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปทำงานดอกหรือเราอิจฉาจังท่าทางพี่ใหญ่เห็นจะนอนมาแล้วทั้งวัน กี่โมงวิชัยถาม16 กว่า นอนหลับไป40 นาทีเห็นจะได้ นึกว่านานเท่าไร วิชัยพูดพลางหาว ยังเสียดายอีกหรือนอนต่อสิผมจะไปละ เฮ้ย ใครจะหลับอีกได้ ผู้เป็นพี่ตอบใช้มือทั้งสองลูบหน้าและลูบผม ไปเที่ยวด้วยกันไหมชัด เมื่อไรน้องชายถามโดยเร็ว ในครึ่งชั่วโมงนี่แหละ แล้วกันคิดว่ากลางคืน ยังไม่เกินเวลาพี่ชายตอบและยิ้มอย่างเข้าใจ บ่ายนี้ผมไปไม่ได้เสียใจผมต้องเล่นกอล์ฟกับอนง พี่ใหญ่จะไปเที่ยวที่ไหน ไปเยี่ยมน้องๆคนสำคัญที่สุดคือยายช้อยเมื่อกลางวันว่าจะไปก็เหลว นายร้อยตรีหนุ่มทำหน้าเบ้ไม่ไหวเขาร้อง คิดว่าจะชวนไปเที่ยวที่ไหนเสียอีกไปบ้านพี่ช้อยล่ะผมไม่ไปเด็ดขาด ทำไมเกิดวิวาทกันหรือ เปล่าไม่ใช่พี่ช้อยแกจะมีเวลาวิวาทกับใคร พบใครเข้าก็งอดงอดแต่เรื่องผัวเจ็บ แล้วไงล่ะ แล้วผมก็ขี้เกียจฟังนะสิพี่โท ใครมั่งจะไม่รำคาญพบกันทีไรก็กระปอดกระแปดอยู่เรื่องเดียวผมเบื่อเหลือทน ถ้าไม่จำเป็นผมไม่ให้แกพบผมเสียเลย วิชัยนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ในที่สุดก็ออกปากว่า ลำบาก ส่วนน้องชายของวิชัยนั้นเมื่อพูดจบแล้วก็สลัดเรื่องที่พูดจากใจและสมองพร้อมกันมองดูนาฬิกาที่ข้อมือแล้วว่าแม้เกือบ 16:30 นแล้ว ผมต้องไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเดี๋ยวนี้พี่ใหญ่ไปคุยกับผมที่ห้องก่อนเถอะ วิชัยลุกขึ้นเดินเคียงไปกับน้องถึงห้องแล้วชัดนั่งลงบนเตียงถอดรองเท้าพลางถามว่า พี่ใหญ่เห็นอนงเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เลวพี่ชายตอบพลางยิ้มแกติดต่อกับเขายิ่งกว่าเพื่อนเล่นและเพื่อนเที่ยวหรือ ชัดยิ้มด้วยกับพี่ชายแล้วว่า ยังรู้ไม่ได้ ว่าแต่พี่ใหญ่เห็นว่าแกสวยไม่ใช่หรือดูรูปตั้งแต่เท้าขาเอวไหล่อย่างนี้วิเศษเลยแต่ดูหน้าก็อย่างนั้นแหละไม่งามจนเหลือเกินแต่ก็ไม่มีส่วนเสียจนน่าเกลียด พี่ชายนั่งฟังในอาการอันสงบลักษณะของอนงนับตั้งแต่รูปร่างเครื่องแต่งตัวกิริยาท่าทางและน้ำเสียงที่พูดปรากฏขึ้นในมโนภาพอย่างเด่นชัด เมื่อน้องชายจบการยอโฉมแล้วเขาก็ตามขึ้นว่า นอกจากสวยยังมีอะไรดีอีก sport popular ไอ้นั่นน่ะรู้ละแล้วมีอะไรอีก เท่านั้นยังไม่พออีกหรือพี่ใหญ่หมายถึงเงินบา ผมไม่อยากขายตัวให้แก่เงินเลยพับพา แต่อันที่จริงผมเชื่อว่าเขามั่งมีกว่าเรามากดูบ้านเขาสิตึกเมอเร่อไอ้ของเรา ยักไหล่อย่างน่าเบื่อ เหมือนอยู่กับรูหนู ถ้าหนูตัวใหญ่ต้องการรูเท่าบ้านเรา เห็นจะได้เอาออกประกวดเก็บเงินกันไม่หวาดไม่ไหว พูดพลางสายตาวิชัยมองไปตามเครื่องแต่งห้องพร้อมกันนั้นเขาได้ยินเสียงแตรรถดังยืดยาวมาจากหน้าบ้านชัดร้องว่า มาแล้ว แล้ววิ่งไปฉวยผ้าเช็ดหน้าถูหน้าอย่างเร่งร้อน วิชัยถามอนงนะสิ มารับแกหรือ แน่หลักขากลับแกก็มาส่ง พี่ชายมองดูน้องอย่างทึ่งครั้นแล้วก็หัวเราะแล้วว่า เข้าทีตาชัดแกหาคู่เล่นดี หาให้สักคนได้ไหมล่ะ ชัดมองดูพี่ชายอย่างตั้งใจแล้วพูดในขณะที่เดินเข้าไปยังถุงไม้สำหรับใส่ไม้กอล์ฟมันไม่ใช่ของแปลกพี่ใหญ่ ผู้หญิงรับผู้ชายหรือผู้ชายรับผู้หญิง ผลลัพธ์เท่ากัน เรื่องนี้มีคนพูดเปรยกับผมหลายคนแล้ว ว่างๆจะต้องอธิบายกันให้เข้าใจเสียสักที พอพูดจบชัดก็ฉวยถุงขึ้นหิ้วแล้วออกจากห้องไป วิชัยมองตามน้องชายอย่างฉงนความคิดที่กำลังผูกพันอยู่กับเครื่องแต่งห้อง อันเคยเป็นของตนมาก่อนก็หมดสิ้นไป นิ่งนึกขบปัญหาในความหมายแห่งคำพูดที่ยังก้องอยู่ในหูครั้นแล้วก็สัญญากับตัวเองว่า ต้องถามให้ได้ความ ความตั้งใจของวิชัยในอันจะไปเยี่ยมนายสมานนั้นไม่สำเร็จด้วยเหตุว่าพอเขาแต่งตัวเสร็จกำลังจะออกจากบ้านนางศักรณชิตก็มาถึงครั้นแล้วในเวลาไม่ช้าเท่าใดก็มีแขกเข้ามาในบ้านอีกคนหนึ่ง แขกผู้นี้วิชัยไม่เคยรู้จักมาก่อนเป็นหญิงอายุราว50 ปีรูปร่างผอมสูงสวมแว่นตากรอบทองท่าทางภูมิฐานมีสาวใช้ถือกระเป๋าเลี่ยมนาคตามหลังมาด้วยคนหนึ่งนางศักรณชิตกระซิบกับพี่ชายอย่างตื่นเต้น คุณหญิงรานร้อนป้าสะใภ้คุณหลวงเขายังไงล่ะ แล้วขมีขมันไปบอกมารดานางศรีวิชัยเดินพล่านห่มสบายพลาง ลงไปรับที่ปลายบันไดส่วนวิชัยยืนดูท่าทางของหญิงทั้งสามบนระเบียงอย่างทึ่งที่สุด พ่อใหญ่ คุณนายชื่นเรียกอย่างใกล้เสียงหลง นั่นอะไรยืนตะลึงอยู่ได้คุณหญิงท่านมาไม่เห็นหรือไม่ยักลงมารับ พ่อใหญ่ยิ้มในหน้าแล้วค่อยๆเดินมายืนสำรวมอยู่บนบันไดขั้นที่สองนางศักรณชิตถอยหน้าถอยหลังนำคุณหญิงไปยังห้องรับแขก บานประตูเปิดอยู่ขอสับไว้ก็ยังถูกดันถูกผลักให้เปิดกว้างออกไปอีกให้จนได้ คุณหญิงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่ที่สุดแต่เก้าอี้มีปลอกผ้าคลุมอยู่คุณนายก็พยักพเยิดให้ลูกสาวเลิกปอกเก้าอี้เข้าตัวหนึ่งส่วนวิชัยนั้นทำหน้าที่เปิดหน้าต่างเสียงคุณหญิงถามขึ้นว่า พ่อนี่หรือที่กลับจากเมืองนอกใช่เจ้าค่ะ คนนั้นเขาไม่ทราบว่าคุณหญิงจะมา เขาไปธุระเสียแล้ว นี่คนโตลูกของดิฉัน อ๋อเอ๊ะ คนไหนอ๋อ คนที่อยู่หัวเมืองหรือคะ เจ้าค่ะ ดิฉันว่าจะพาพ่อชัดไปกราบเท้าเผอิญเขาก็ลาไปราชการไปหัวเมืองเสียหลายวันไปรับพี่ชายที่สง อ๋อไม่ใช่ที่หัวหินเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เองมีของมาฝากแม่เสียด้วย แม่ช่วง ไปหยิบมาไป อยู่ในก้นเช่นหมาก เลยยกเช่นหมากมาด้วยสิ กระดุมหอยเลี่ยมนาคได้รับความชมเชยอยู่ครู่หนึ่ง แล้วคำชมก็เลยไปถึงเจ้าของผู้ให้ น่ารักนะคะ ไปไหนนิดก็นึกถึงแม่ดิฉันยังพลอยรักแกด้วยเลย คุณนายชื่นยิ้มตรงกับคำว่าแก้มแทบแตก ฉลาดพอที่จะไม่ส่งเสริมกลับถามว่า แม่หลานๆอยู่สบายดีหรือเจ้าคะ สบายค่ะ แต่หมู่นี้พยอมออกจะออดแอดรับประทานข้าวไม่ค่อยได้ คุณนายมีลูกผู้ชายสองคนเท่านั้นหรือคะ สองคนเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ ศีรษะปีกับสุดท้องแต่ยังดีกว่าคุณหญิงนะเจ้าคะคุณหญิงไม่มีเสียเลย ดูเถอะค่ะ ต้องคอยแต่เลี้ยงให้เจ้าคุณเขาเท่านั้น คุณนายเห็นจะไม่เคยเห็น ลูกชายคนโตของเจ้าคุณนะคะ พ่อสงัดนะ ดิฉันเลี้ยงเขามาแต่เล็ก เขาก็นับถือดิฉันเหมือนแม่จริงๆ สนิทสนมจนไม่มีใครสงสัยว่าแกไม่ใช่ลูกดิฉันแท้ๆ คุณนายชื่นไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับนายสงัดคนนี้มาก่อน เพื่อระวังตัวไม่ให้พลาดเพราะวาจา จึงไว้ตัวเป็นกลางหัวเราะและไม่ตอบว่ากระไร คุณหญิงก็พูดต่อไปอีก เจ้าคุณเขามีลูกผู้ชายเล็กๆอีก3 คนแล้วล่ะค่ะ ดิฉันรับเป็นลูกไว้คนหนึ่ง อภิโท คุณหญิงช่างแสนดี และแม่ของเด็กเป็นอย่างไรเจ้าคะ มันบ้าๆบอๆค่ะ แต่กับดิฉันละไม่กล้า เจ้าคุณของดิฉันน่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวดีอยู่อย่างหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าเมียน้อยละก็ ไม่ให้วางท่ากับดิฉันได้ ขืนปล่อยให้มาร่าราน ดิฉันจะได้ฉีกอกเสียประไร ผู้พิพากษาหนุ่มกำลังนึกสงสัยว่า ถ้าตัวเขาเป็นลูกคุณนายชื่นในเวลานั้น เขาจะนึกหาคำตอบให้เป็นที่ชอบใจผู้พูดได้หรือไม่ แต่มารดาของเขาไม่ได้มีความรู้สึกขัดข้องในข้อนี้ ยิ้มอย่างนิยมชมชื่นและกล่าวว่า โถ ท่านก็แสนดีนะเจ้าคะ ก็น่าหรอกที่จะรับลูกของท่านเป็นลูกคุณหญิงเสียเอง ดิฉันชอบมีลูกผู้ชายหลายๆคน ลูกชายคนเล็กของคุณนายชื่ออะไรนะคะ ดิฉันลืมเสียแล้ว จำได้แต่ตัวชอชิดหรือคะ หรือโชติ ชื่อชัดเจ้าค่ะ อ๋อ ทีนี้เห็นจะไม่ลืมอีกละ อยากเห็นพ่อชัดรู้สึกว่าแกจะน่าเอ็นดู แกปีเดียวกับแม่สะอางของดิฉันนะคะ เจ้าค่ะ ปีเดียวเดือนเดียวกันด้วย แต่คนละวัน ถูกสิคะ พ่อชัดวันพุธนี่ วันเดียวกับแม่สะอิ่ง แต่เวลาไปใกล้กับแม่พยอม เออแน่ วิชัยพลางเลียริมฝีปากเพื่อกลั้นยิ้ม ช่างรู้ช่างจำละเอียดละออจริงนะ งามละแกพ่อชัดเอ๋ย แต่ยังไม่เคยพบตัวยังปานนี้ ถ้าเป็นลูกเขยแล้วกินข้าววันละกี่คำก็คงจำได้ นางศักรณชิตลุกขึ้นมาหยิบหมากจากเชี่ยน เพื่อจะเคี้ยวเล่นบ้าง คุณหญิงมองดูหล่อนแล้วถามว่า เมื่อคืนแม่ช่วงไม่เห็นไปดูละคร คุณหลวงเขาไม่ให้ไปหรือ เปล่าเจ้าค่ะ ช่วงปฏิเสธพลางหัวเราะ เมื่อคืนมัวแต่มายุ่งกับพี่ใหญ่เสีย ดูเหมือนคุณหญิงจะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ภายในห้องที่ท่านนั่งอยู่นี้ มีมนุษย์ที่เป็นบุตรแห่งสหายของท่านอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่พ่อชัดนั่งอยู่ด้วย คุณหญิงคายชานหมาก พลางเหลือกตาขึ้นมองมาทางเขา แล้วถามเนือยๆ พ่อนั่นแกชื่อใหญ่หรือชื่ออะไรอีก ความคะนองชั่วเล่นทำให้วิชัยยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ตอบว่า หลวงอรรถคดีวิชัย คุณหญิงเกือบสะดุ้ง วางกระโถนเสียโดยเร็ว เพื่อจะได้ใช้มือขยับแว่นตาให้เข้าที อุ้มแม่ ท่านอุทาน เป็นคุณหลวงแล้วหรือนี่ อะไรเป็นขุนนางแต่ยังหนุ่มเท่านี้ และจะเป็นคุณพระในไม่ช้า วิชัยตอบในใจ ในขณะที่คุณนายชื่น กล่าวพร้อมหัวเราะว่า ไม่หนุ่มนะเจ้าคะ30เข้าปีนี้แล้วแต่เขาเป็นหลวงตั้งแต่อายุ25เออแน่ดูหน้าตาแกดิฉันคิดว่าสัก25ถึง25อะไรตั้ง30ทีเดียว คุณนายเห็นจะมีหลานย่าแล้วกระมัง ในเวลานั้นหลวงอรรถคดีถูกคุณหญิงจ้องดูจนเขานึกอยากเห็นเงาตัวเองในกระจกขึ้นทันใดและนิสัยของชายหนุ่มผู้นี้เมื่อถูกผู้ใดกล่าวขวัญถึงตัวต่อหน้า ก็ให้รู้สึกกระดากใจเขาจึงลุกยืนโดยทันทีแล้วพูดสั้นๆกับน้องสาวว่า พี่จะไปบอกให้เขาเอาน้ำมา เขาแกล้งทำตัวให้หายไปนานพอที่สตรีทั้งสามจะพูดถึงเรื่องของเขาได้จบดังนั้นเมื่อเขากลับมาในห้องรับแขกจึงพบคุณหญิงกำลังลาเจ้าของบ้าน พี่ใหญ่เห็นคุณหญิงรานรอนเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงถามเมื่อกลับมาจากส่งคุณหญิงถึงประตูบ้านแล้ว สนุกดีวิชัยตอบพลางยิ้ม เห็นจะรานรอนเก่งด้วย มีลูกสาวหลายคนหรือยังไม่มีผัวทั้งนั้นมีสวยบ้างไหม ไม่ขี้ริ้วสักคนค่ะแต่ที่สวยกว่าเพื่อนแม่พยอมสิสวยด้วยฉลาดด้วยแต่ยังพี่ใหญ่ไม่ได้เข้าหรอกพี่ใหญ่ไม่ได้เป็นนักเรียนนอกหลวงอรรถคดียิ้มจนเห็นไรฟัน ในตาวาวด้วยความคิดอันขบขันที่เกิดขึ้นในสมอง คุณนายชื่นร้องอื้อคล้ายกับจะท้วงว่าอย่าเพ้อพูดไปแต่ไม่ได้ท้วง เป็นแต่มองลูกชายด้วยสีหน้าอันเต็มไปด้วยความคิด คุณหลวงให้ดิฉันบอกพี่ใหญ่ว่าพรุ่งนี้ทุ่มตรงจะมารับไปรับประทานข้าวกับเจ๊ก ช่วงพูดต่อไป อย่างนั้นหรือ ก็วันนี้ทำไมเขาถึงไม่มาด้วยล่ะ ช่วงขยิบตาและหนีบขาพี่ชายโดยแรง แต่ช้าเกินไปเสียแล้วคุณนายชื่นกระแทกเสียงพูดว่าเขาไม่มาหรอกอย่าที่บ้านนี้น่ะเขากลัวหมากัด วันนี้ติดธุระจริงๆค่ะช่วงรีบแก้ถ้าไม่อย่างนั้นก็มาบ่นอยู่ตั้งแต่เช้าว่าดีใจที่พี่ใหญ่มาอยู่กรุงเทพอยากพบเมื่อไรจะได้พบกันง่ายๆบอกว่ามีเพื่อนมามากแล้วไม่ถูกใจเหมือนพี่ใหญ่สักคนเดียว แล้วมันเรื่องอะไรถึงต้องมาชวนลูกเขาไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน ลูกเขาเพิ่งกลับมาถึงจะได้อยู่ด้วยกันแม่แม่ลูกๆตัวอยากพบทำไมไม่มาหาเขาที่บ้านล่ะ เห็นจะไปพบเพื่อนๆอีกหลายคนกระมังครับวิชัยแก้ต่อไปค่ะช่วงรับโดยเร็ว เห็นว่าจะเลี้ยงอย่างรับแขกเมืองทีเดียวจะเชิญเพื่อนทหารที่เคยชอบกับพี่ใหญ่หลายคนผู้ชายทั้งนั้นผู้หญิงไม่มีปน นั่นแหละ กินแล้วคงไปสัมมาเลเทเมากันใหญ่ พ่อใหญ่ระวังด้วยนะแกน่ะ ยิ่งไม่ค่อยได้พบเห็นของใหม่ๆวิเศษ พ่อเพื่อนตัวสำคัญจะรีบพาไปให้ชิมเสียเร็วๆ เดี๋ยวก็จะเพลิดจนเลยธงหรอก ถ้อยคำเช่นนี้สำหรับเตือนสติบุคคลผู้มีอายุและอุปนิสัยเช่นหลวงอรรถคดี ออกจะเป็นการเกินต้องการอยู่แต่วิชัยไม่เห็นประหลาดเพราะเหตุว่าตลอดเวลา30 ปีแห่งอายุของเขานี้คุณนายชื่นไม่ได้คอยเฝ้าเป็นมารดาของเขาอยู่เป็นนิดดอกหรือ